พ่อแม่พี่น้องครับผมนิวัฒน์ บุปผามาโลนะครับผู้สมัครสอบจ.เบอร์ 4 เขต 3 อำเภอเมืองปทุมธานีนะครับอยากเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับทุกคนไปเลือกตั้งสอบจ.นะครับวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับวันนี้ที่เรามามีสกูตเตอร์ไฟฟ้าเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องอำเภอเมืองปทุมธานีตระหนักในเรื่องของสิ่งแวดล้อมการใช้พลังงานใหม่การใช้พลังงานสะอาดนะครับอำเภอเมืองปทุมธานีต้องลดในเรื่องของมลพิษมลภาวะนะครับอยากให้พี่น้องประชาชนไปเลือกตั้งวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับอย่าลืมนะครับเบอร์ 4 นะครับนิวัฒน์เบอร์ 4 ประธานสมาพันธ์ SME จังหวัดปทุมธานีครับขันอาสาที่จะมารับใช้พี่น้องในการพัฒนาเมืองเรายังใช้ AI มาช่วยพัฒนาเมืองนะครับ
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
เดิม อยากได้คนเก่ง
ครับผมนิวัฒน์ บุปผามาโลนะครับป้ระธานสมาพันธ์ SME จังหวัดปทุมธานีครับ
คนดีต อง เบอร์สี่
ทำไมวันนี้นะครับถึงลงเลือกตั้งสอบจครับพี่วัด
เบอร์สี่ เบอร์สี่ เบอร์
ผมเองเนี่ยนะครับเป็นนักพัฒนาเมือง
นิวัฒน์ บุภามาโล
พร้อมกับทางสมาคม
ประธานสมาพันธ์ SME ปทุมธานี
การผังเมืองไทยนะครับแล้วก็ ทีมพัฒนาเมืองต่างๆนะครับการสมัครสอบจ.
วันนี้ อาสาม เบอร์สี่
เมืองปทุมธานีเขต 3เนี่ย
คนรุ่นใหม่ พร้อมใช้
ในการที่จะเผยแพร่องค์ความรู้ในการพัฒนาเมือง
AI มาช่วยพัฒนาเมือง
เราไม่ได้เป็นนักการเมืองเราไม่ได้มีหัวคะแนน
ปทุมธานีต้องดีกว่าเดิม
เรา
ปทุมธานีต้องดีกว่าเดิม
อยากที่จะกระตุ้นนักการเมืองท้องถิ่นคนในจังหวัดปทุมธานีให้ตระหนักถึงการพัฒนาเมืองนะครับ
อยากได้เบอร์สี่ เบอร์สี่ เบอร์สี่ เบอร์สี่
โครงการไหนบ้างครับผมอุตสาหกรรมไหนบ้างที่พี่วัดเข้ามาเป็นแล้วพี่วัดอยากจะพัฒนาครับ
เบอร์สี่ เบอร์สี่ นิวัฒน์ บุปผามาโล
ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจจังหวัดปทุมธานีเนี่ย
ประธานสมาพันธ์ SME ปทุมธานี วันนี้
สิ่งแวดล้อมต้องบอกว่า
อาสามารับใช้พี่น้องอำเภอเมืองปทุมธานีนาเมือง
เราต้องปรับปรุงกันอีกมโหฬาร ความเจริญของกรุงเทพเนี่ยแผ่อิทธิพลมาที่ปทุมธานีเราต้องเตรียมความพร้อมรองรับสำหรับการพัฒนาของปทุมธานี
ต้องดีกว่าเดิม ปทุมธานีต้องดีกว่าเดิม อยากได้คนเก่ง คนดี ต้อง เบอร์สี่
เพื่ออนาคตนะครับ
เบอร์สี่ เบอร์สี่
ครับผมตอนนี้พี่วัดลงสมัครเบอร์อะไรเขตไหนอะไรยังไงครับ
เบอร์สี่ เบอร์สี่
ผมนิวัฒน์นะครับลงสมัครเขต 3 อำเภอเมือง
นิ บุภามา SME ธานี
ปทุมธานีนะครับเบอร์ 4 ครับ
วันนี้ อาสามารับใช้พร้อมใช้เบอร์สี่เบอร์สี่ SME ปทุมธานีวันนี้อาสามารับใช้พี่น้อง
ผมนิวัฒน์ บุปผามาโลประธานสมาพันธ์ SME จังหวัดปทุมธานีเป็นวันแรกในการสตาร์ทในการหาเสียงนะครับวันนี้เนี่ยที่เราใช้ตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็การปั่นจักรยานเนี่ยเราให้ความสำคัญในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ผู้สูงอายุนะครับในเรื่องของการปั่นจักรยานในปทุมธานีเนี่ยเราควรที่จะมีพื้นที่ในการปั่นจักรยานจัดกิจกรรมเกี่ยวกับจักรยานนะครับเพราะว่าในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ
เบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่นิวัฒน์ บุปผามาโลประธานสมาพันธ์ SME ปทุมธานีวันนี้อาสามารับใช้พี่น้องอำเภอเมืองปทุมธานีเขต3เบอร์สี่คนรุ่นใหม่พร้อมใช้ AI มาช่วยพัฒนาเมือง ปทุมธานีต้องดีกว่าเดิมปทุมธานีต้องดีกว่าเดิมอยากได้คนเก่งคนดีต้องเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่ เบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่นิวัฒน์ บุปผามาโลประธานสมาพันธ์ SME ปทุมธานีวันนี้อาสามารับใช้พี่น้องอำเภอเมืองปทุมธานีเขต3เบอร์4คนรุ่นใหม่พร้อมใช้ AI มาช่วยพัฒนาเมือง ปทุมธานี
พ่อแม่พี่น้องครับผมนิวัฒน์ บุปผามาโลนะครับผู้สมัครสอบจ.เบอร์ 4 เขต 3 อำเภอเมืองปทุมธานีนะครับอยากเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับทุกคนไปเลือกตั้งสอบจ.นะครับวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับวันนี้ที่เรามามีสกูตเตอร์ไฟฟ้าเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องอำเภอเมืองปทุมธานีตระหนักในเรื่องของสิ่งแวดล้อมการใช้พลังงานใหม่การใช้พลังงานสะอาดนะครับอำเภอเมืองปทุมธานีต้องลดในเรื่องของมลพิษมลภาวะนะครับอยากให้พี่น้องประชาชนไปเลือกตั้งวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับอย่าลืมนะครับเบอร์ 4 นะครับนิวัฒน์เบอร์ 4 ประธานสมาพันธ์ SME จังหวัดปทุมธานีครับขันอาสาที่จะมารับใช้พี่น้องในการพัฒนาเมืองเรายังใช้ AI มาช่วยพัฒนาเมืองนะครับต้องบอกว่ายุคนี้สมัยนี้เนี่ยเราต้องใช้ AI มาพัฒนาบ้านพัฒนาเมืองของเรานะครับ
เบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่นิวัฒน์ บุปผามาโลประธานสมาพันธ์ SME ปทุมธานีวันนี้อาสามารับใช้พี่น้องอำเภอเมืองปทุมธานีเขต3เบอร์สี่คนรุ่นใหม่พร้อมใช้ AI มาช่วยพัฒนาเมือง ปทุมธานีต้องดีกว่าเดิมปทุมธานีต้องดีกว่าเดิมอยากได้คนเก่งคนดีต้องเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่ เบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่นิวัฒน์ บุปผามาโลประธานสมาพันธ์ SME ปทุมธานีวันนี้อาสามารับใช้พี่น้องอำเภอเมืองปทุมธานีเขต3เบอร์สี่คนรุ่นใหม่พร้อมใช้ AI มาช่วยพัฒนาเมือง ปทุมธานีต้องดีกว่าเดิมปทุมธา
นะครับผมนิวัฒน์ บุปผามาโลเบอร์ 4 นะครับเขต 3 อำเภอเมืองปทุมธานีวันนี้เนี่ยเรามาหาเสียงเป็นวันแรกจะสังเกตว่าเราใช้ทั้งสกูตเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็จักรยานนะครับเราอยากให้อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีเนี่ยจะหนักรู้ในเรื่องของการใช้พลังงานสะอาดในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับอย่าลืมนะครับวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ไปเลือกตั้งสอบจ.นะครับนิวัฒน์ประธานสมาพันธ์ SME จังหวัดปทุมธานีเบอร์ 4 ครับเขต 3 อำเภอเมืองปทุมธานีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไป แจกใบปลิวนิดนึงนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตนะครับนิวัฒน์เบอร์ 4 นะครับ ประธานสมาพันธ์ SME จังหวัดปทุมธานี แล้วก็เรากำลังส่งเสริมให้ใช้จักรยาน ให้ใช้พลังงานสะอาด แล้วก็ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ เชิญชวนนะครับทุกท่านวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ไปเลือกตั้งนะครับ จะเลือกเบอร์ไหนก็ได้ครับ แต่ถ้าของนิวัฒน์เนี่ยจะใช้ AI ในการพัฒนาเมืองของเราด้วยนะครับ เป็นเมืองที่สะอาด เป็นเมืองที่เหมาะกับการเดินและการปั่นนะครับ เบอร์ 4 นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
เบอร์ 4 เบอร์ 4 เบอร์ 4 นิวัฒน์ บุปผามาโล ประธานสมาพันธ์ SME ปทุมธานี วันนี้อาสามารับใช้พี่น้องอำเภอเมืองปทุมธานีเขต 3 เบอร์ 4 คนรุ่นใหม่ พร้อมใช้ AI มาช่วยพัฒ
แม่พี่น้องครับ ผมนิวัฒน์ บุปผามาโลนะครับ ประธานสมาพันธ์ SME จังหวัดปทุมธานีนะครับ วันนี้ขันอาสาที่จะมารับใช้พี่น้องประชาชนนะครับ ผมนิวัฒน์เบอร์ 4 นะครับ เขต 3 อำเภอเมืองปทุมธานี วันนี้สังเกตว่าเราใช้จักรยานมาช่วยรณรงค์หาเสียง และใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ เราให้ความตระหนักในเรื่องของสิ่งแวดล้อม แล้วก็ในเรื่องของการใช้พลังงานสะอาด ใช้พลังงานใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับ เขต 3 เบอร์ 4 นิวัฒน์ บุปผามาโลนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ วันที่ 1 กุมภาพันธ์อยากให้ทุกคนไปเลือกตั้งสอบจนะครับ เขต 3 เบอร์ 4 นิวัฒน์ บุปผามาโลครับ
เบอร์ 4 เบอร์ 4 เบอร์ 4 นิวัฒน์ บุปผามาโล ประธานสมาพันธ์ SME ปทุมธานี วันนี้อาสามารับใช้พี่น้องอำเภอเมืองปทุมธานีเขต 3 เบอร์ 4 คนรุ่นใหม่ พร้อมใช้ AI มาช่วยพัฒนาเมือง ปทุมธานีต้องดีกว่าเดิม ปทุมธานีต้องดีกว่าเดิม อยากได้คนเก่ง คนดีต้องเบอร์ 4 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 นิวัฒน์ บุปผามาโล ประธานสมาพันธ์ SME ปทุมธานี วันนี้อาสามารับใช้พี่น้องอำเภอเมืองปทุมธานีเขต 3 เบอร์ 4 คนรุ่นใหม่ พร้อมใช้ AI มาช่วยพัฒนาเมือง ปทุมธานีต้องดีกว่าเดิม ปทุมธานีต้องดีกว่าเดิม อยากได้คนเก่ง คนดีต้องเบอร์ 4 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 นิวัฒน์ บุปผามาโล ประธานสมาพันธ์ SME ปทุมธานี วันนี้อาสามารับใช้พี่น้องอำเภอเมืองปทุมธานีเขต